Kapreamkid kapream
สวัสดีค่ะพบกับช่องกระพริมพี่กระพริมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นปูอัดกันนะคะ คือเราอัดเสียงหลายรอบมากเลยทุกคนคือเราเปิดลืมเปิดคลิปลืมอะไรก็คือลืมหลายอย่างมาก โอเค อุปกรณ์ก็คือถ้วยนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยใส่ไข่ตุ๋นแล้วก็อันนี้ไข่นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือถ้วยเมื่อกี้เป็นถ้วยใช่ไหมแล้วก็ไข่ ที่เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ เพราะว่าด้านนอกฝนตกอยู่นะคะ ต่อไปเราจะไปหยิบรสดีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่เราต้องการนะคะ นี่อันนี้เลยแล้วก็มาวางจิ๊บ โอเค ต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ส้อมค่ะ เปิดแล้วก็หยิบอึ๊บ เออโอเค แล้วก็ปิด โอเค เมื่อกี้มันมีวิดีโอกระตุกนิดนึงนะนะเราก็ไม่แน่ใจ โอเค พอได้มาแล้วนะคะ พออุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ก็เหลือแต่แค่การปรุงเท่านั้นนะคะ เราอันนี้คือไข่อันดับแรก แล้วก็ตอกไข่ลงในถ้วยที่เราเตรียมมาเลยนะคะ เราเป็นคนตอกไก่ไม่เก่ง เอ้ย ตอกไข่ไม่เก่งเลย โอเค ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว <laughs> คือเราไม่ คือเราไป อุ้ย มันออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอบวกไข่ไปทิ้งก่อนนะคะ กลับมาแล้วทุกคน โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ นี่เลยเราเอาให้ดู โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เราต้องกล้องแบบนี้ดีไหมอ่ะ มันโอเคไหม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเราตั้งใหม่ก่อน โอเค แล้วก็ตั้งให้ตรงๆนิดนึง โอเค ต่อไปก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปคนให้เข้ากันแป๊บหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย
จะต้องคนให้เข้ากันนะคะ ก็แต่ว่าส่วนใหญ่คลิปนี้เราจะพากเอานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพูดเราจะไม่อุ๊ย
ที่เราตกใจนะคะ เพราะว่ามีเปลือกไข่อยู่ในนั้นนะคะ
ตอนนี้ก็ จะจะเก้าโมงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าว ก็จะมา ทำไข่ตุ๋นกินนะคะ แล้วก็แต่ถ้ากินไม่หมดก็จะแบ่งให้น้องกินด้วย ซึ่งเดี๋ยวอุปกรณ์เราก็จะบอกไว้ในต้นคลิปเลยนะคะก็คลิปนี้เราก็จะไม่ได้พูดมาก เพราะว่ามันจะไม่ได้ยินนะคะ ก็จะพากเอาเนาะโอเค
คือช่วงหลังๆเราจะพูดแล้วนะคะค่ะ
แล้วก็คนจนกว่ามันจะเข้ากันเลย ซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอ เนี่ย เดี๋ยวขอคนให้เข้ากันแป๊บนึงนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ากันแล้วนะคะ ก็อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็น รสดี นะคะ เราใส่รสดีลงไป อันนี้คือรสดีแต่ว่าไม่ได้ใส่ในกล่องรสดีหรือว่าอะไรนะคะก็ อื
แล้วเราก็จะตักรสดีออกมานะคะ ซึ่งมันมีรสดีติดอยู่ที่ช้อนแล้วไม่สามารถเคาะออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันดูเยอะก็ไม่ใช่เยอะนะคะ
ก็ตักลงไปอันนี้อันนี้คือมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ คือเราไม่สามารถเอาตรงเนี้ยออกได้เพราะเนี่ย เพราะแล้วมันก็ไม่ออก ก็ใส่สักหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเยอะไป โอเค
เห็นคือเราใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะเท่าที่เราเห็นในช้อนเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คนเลย ใส่รสดีลงใส่รสรสดีลงไปแล้วแล้วก็คน
สักพักเราก็จะใส่เอ่อซีอิ๊วขาวนะคะ
ขอคนก่อนนะคะ คนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะเราจะได้เห็นการช่วยเลื่อนดีขึ้นนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็จะใส่
คนจะได้ยินเสียงฝนค่อนข้างดังเลยนะคะ ในช่วงแปดโมงเก้าโมงเนี่ยฝนมันตกหนักมากเลยค่ะ
โอ้ซีอิ๊วขาวไม่ใช่ซีอิ๊วดำไม่ใช่ซีอิ๊วขาวโอ้ใช่ซีอิ๊วขาวเออนั่นแหละช่างมัน
เบลอแล้วค่ะซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวอะไรคือเบลอไปหมดแล้ว อันนี้เราทำในห้องครัวนะคะ
ใส่
ปกติเราจะนั่งทำอยู่ที่ห้องครัวด้านนอกนะคะ ซึ่งมันจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าด้านในก็นั่นแหละค่ะ ไปทำกันต่อเลย ก็เราใส่ซีอิ๊วไปแล้วก็ลงคนคน
แล้ว
หรือว่าไปตอนเราคนเสร็จเลยนะคะ สีมันดูข้นมากเลยอ่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะคะ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะ เราได้ใส่น้ำลงไปในแก้วแล้วนะคะ
น้ำที่เราใช้เป็นน้ำปกตินะคะไม่อุ่นแล้วก็ไม่ร้อนนะเอ้ย
ฝนเริ่มตกหนักขึ้นแล้วอ่ะนี่น้ำใส่ลงไปเลย
ไม่อุ่นแล้วก็ไม่เย็นนะคะนะ ตอนนี้คือน้ำค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ต้องคนเบาๆ แต่ว่าเบาเกินไปก็ไม่ได้อีก
เราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ
เปิดวาร์ปจ้า ค่ะสีก็จะไม่ค่อยข้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นจางๆเนาะ ตอนนี้น้องเรายังไม่ตื่นนะคะ เราก็ทำในช่วงที่น้องหลับอยู่
คนไป
เปิดวาร์ปอีกรอบค่ะค่ะ
ใส่รสดีเพิ่มนิดนึง คน ต่อไปเราจะเติมความอร่อยด้วย
อย่างที่บอกนะคะ ไข่ตุ๋นปูอัดเราก็จะต้องใส่ปูอัดลงไปนะคะก็ไปหั่นปูอัดกันก่อนเลย
เจง
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราไปทำปูอัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ซึ่ง
คือพร้อมมาก โอเค อ่า นี่คือเราวางบนเขียงนะคะ แล้วก็มีดค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่เล็กมากเกินไป ให้มันพอดี
เออทีนี้
แอบชิมนิดหน่อย ไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> จะทำท่าไม่อร่อยจริงๆมันอร่อยนะคะ ให้มันเย็นคือมันแข็งนิดนึง มีว่าบ่อยนิดนึงนะจ๊ะ ตอนนี้หั่นเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในไข่ตุ๋นของเราเลยนะคะ อันนี้คือหม้อ อันนี้คือไข่ตุ๋นนะคะ ที่เราวางไว้นะคะ ก็ใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะจมนะ แต่พอมันเอาเข้ามาคุยแล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นมาให้เราได้มองเห็นอยู่ แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอเค คือมันมีมดตกลงไปค่ะ แล้วก็จะเอามดออกนะคะ
โอเคทีนี้ก็จะได้เป็นไข่ตุ๋นปูอัดแล้วก็ก็จะไปเข้าไมโครเวฟเลยเข้าไมโครเวฟ อ้าว gosh มันจะร้อนไหม
กลัวหล่นมากเลยเพราะว่าเราก็มือนึงก็ถือโทรศัพท์นะคะ
เปิดไมโครเวฟ
เพื่อถ่ายคลิปโอ้ตาย
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอวางก่อน
กดเลขสอง
สองเลยเหรอ
เดี๋ยวมันไม่
ทีนี้ก็รอเลยค่ะ
รอ อุ๊ยเดี๋ยวนะ ในในเนี้ยมันจะเป็นสีเหลืองแต่ในกล้องเป็นสีเขียวอ่ะโอ้ดูดิ
เออ
แล้วก็รอเนี่ยรอไปเลย
ถ้ามีถ้าไม่มีก็
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาให้เรารอคอยเปิดเลยอึ๊บว้าว
ทาดา
ว้าว
เพิ่มอีกยังไม่สุก
น่าอร่อยมากโอเค เดี๋ยวเรายกออกมาเลยนะคะ
มันร้อนอ่ะ
กี่นาทีนะคะ
สองค่ะ
ว้าว
มันมีปวดออกมาด้วย
เอาจารย์มาลอง
อาจารย์มาลองอาจารย์มาลอง
จานเปล่ามาลอง
น่ากินอ่ะ
พิมพ์ทำเหรอ
ใช่ทาดา
มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนไข่ตุ๋นของเด็กเลยอะทุกคน
มันมีปูอัดลอยมาด้วย
โอเค เรามาชิมกันเลยนะคะ
อันชิมนี่จะตักปูอัดขึ้นมาด้วยปิดคลิปปิดคลิปเราลืมบอกไปนะคะทุกคน
ปิดแอร์ได้ยังคะ
ไม่ลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Kapreamkid kapream.